ดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะการก็ นั่นหนึ่ง ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง KAJORNS นะครับ อันนี้ครับผมก็จะมาทำการ สร้าง สิ่งของที่ท่านผู้ชมต้องเดาเอา นี่ก็คือ EP แรกนะ สร้างของที่ท่านผู้ชมต้องเดาเอานะ
ที่กระทรวง
ใครที่รู้แล้วเนี่ยก็พิมพ์ในใต้คอมเมนต์เลยนะแล้วคนที่
ไม่นิ่งนะครับว่า จะมีกี่เข็มให้กับแต่ละคนในส่วนของเฉพาะ
ยังไม่รู้ก็หา ก็อย่าโกงดูใต้คอมเมนต์แล้วกัน
133
เพราะจะไม่มีคนดูในคลิปนี้เลย ช่างมันเถิดครับ
ที่
ใส่ชุดสร้างดีกว่า
เป็น HPI
เตรียมตัวสร้าง
เตียงได้แต่
เตรียมตัวสร้างแล้ว
อยู่กับคนจริงไหมแต่ในระบบของ133ซึ่งเขาจะมี e-service แต่ละบริษัทก็จะทำการสำรวจไว้แล้วก็จะฉีดไปให้ได้ในคนในกลุ่มนั้นดังนั้นคิดว่าปัญหาเรื่องความซ้ำซ้อนคงไม่มี
ลืมเลย มานี่
ขณะเดียวกันนะคะกระทรวงสาธารณสุขได้จัดสรรวัคซีนโควิด
วิ
-19 ให้กับกระทรวงแรงงานเพื่อฉีดให้กับผู้ประกันตนตามมาตรา 33 จำนวน 6 ล้านโดสล็อตแรกช่วงเดือนมิถุนายนนี้จำนวน
หมาตามมาแม่
1,500,000 โดสกระจายเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครและช่วงเดือนกรกฎาคมอีก
หรือว่าต้องเป็นของสม
4 ล้านโดสซึ่งจะกระจายในพื้นที่กรุงเทพมหานคร 1,500,000 โดสส่วนที่เหลืออีก 2,500,000 โดสจะกระจายในพื้นที่ 9 จังหวัดเศรษฐกิจก็คือสมุทรปราการชลบุรีปทุมธานีนนทบุรีสมุทรสาครนครปฐมเชียงใหม่ระยองและฉะเชิงเทราสำหรับพื้นที่กรุงเทพมหานครกระทรวงแรงงานได้จัดสถานที่ฉีดวัคซีนแล้ว 45 แห่งพร้อมเชิญผู้บริหารโรงพยาบาลในเครือประกันสังคม 12แห่ง
อย่าบอกนะติดประตูว่าละ
มาประชุมเตรียมความพร้อมคาดว่าจะสามารถเริ่มให้บริการได้ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ
แค่ประตูอันนี้ก็ติดเนาะ มาแม่มาแม่มาแม่ไม่มา
และมีรายงานว่าวันที่ 7 มิถุนายนนี้จะเป็นวันที่กรุงเทพมหานครเปิดให้คนกรุงที่มีอายุตั้งแต่
งั้นก็เป็นหมาเฝ้าบ้านไปเลย เห็นไหมครับบ้านที่ผมสร้างมาเนี่ยตรงนี้
18 ถึง
ผมสร้างให้หมานะ
59 ปีค่ะสามารถลงทะเบียนจองฉีดวัคซีนได้
ปิ๊บ อันนี้ก็ได้
ผ่านทั้งทางระบบหมอพร้อมโรงพยาบาล
อ๋อสงสัยอยากอยู่บ้านนี้มา
ห้างสรรพสินค้าและร้านสะดวกซื้อนะคะรายละเอียดเดี๋ยวกรุงเทพมหานครจะแถลงความชัดเจนอีกครั้งในวันอังคารที่
โอเค นี่มันอยู่ข้างในได้ไหมเนี่ยเข้าไปอยู่ข้างใน
25 พฤษภาคมนี้
ก็เข้าได้เนาะ
อีกประเด็นที่มีการตั้งคำถามก็คือแล้วคนต่างชาติที่อาศัยอยู่ในเมืองไทยตอนนี้เนี่ยหลายคนเอง
อันนี้ยังไม่ให้เดานะ กอไปเลยก็ได้ อย่าไปดูนะ
รออยู่เหมือนกันว่าแล้วชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในไทยจะได้ฉีดวัคซีนกันยังไงเพราะว่า
เดี๋ยวผมจะเฉลยคลิป แต่อย่าย้อนไปดูแล้วกัน
ยังไม่ค่อยมีใครพูดถึงประเด็นนี้นะคะล่าสุดนั้นมีการประชุมคณะกรรมการวัคซีนแห่งชาติ
ไป ถ้าผม stream มันน่าจะดีนะเนี่ยแต่เสียดายไม่มีเน็ต
ต่างชาติ ไปขึ้นทะเบียนที่สถานทูตของตนเองเพื่อขอรับวัคซีนได้แล้วค่ะ
โอเคตรงนี้ยังไม่นับนะตรงนี้ไม่นับ
มีข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะคะสำหรับ สาธารณะที่เปิดในวันที่
ต่อมาสร้างกันเลย
21 พฤษภาคม
สิ่งที่ผมสร้างนั้นลืมไปบอกไม่ได้
19 ได้นะคะคุณผู้ชมสามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์
ถ้าท่านผู้ชมรู้ก็รู้ต่อไปแล้วกัน
ของกระทรวงสาธารณสุขได้แต่ว่าเรื่องความพร้อม
ให้ท่านผู้ชมเดา
กรุงเทพมหานครวันที่ 1-5 ก็
ดูตรงนี้ด้วยนะ ก็คือแบบให้คิดดูก่อนนะครับว่าผมจะสร้างอะไรเห็นอีฟของมาอะไรพวกนี้
รอวัคซีนกันวัคซีนจะเข้ามาอีกล็อตใหญ่นะคะแต่ว่าก็ตามที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน
ใช่เดา ใช่เดา
จะได้เข้าพักระดับตั้งแต่
เปลี่ยนเซิร์ฟดีไหมเนี่ย ช่างมันเถอะ
หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างแล้วก็ล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่
โอเค น่าจะรู้กันหลายคนแล้วนะเนี่ย ไม่มีคนดู แต่ว่าผมจะสร้างต่อเรื่อยๆเลยนะ เซิร์ฟเนี่ยจะสร้างต่อเรื่อยๆเลย ถ้าพื้นที่ผมพอนะ คลิปนี้อาจจะไม่นานมากเพราะว่าผมจะสร้างไม่ให้นาน
มีรสให้เลือกเยอะ มีรสดั้งเดิม
หลายคนคิดอ๋อแล้วนะบางคนหลายๆคนนะ อย่างน้องผมเนี่ยน่าจะดูคลิปแน่นอนไม่น้องไม่ใช่ ไม่ต้องย้ำด้วยนะ หลายคลิปละ วิบวิบวิบ หลายคนอ๋อ เป็นไงอ๋อใช่ไหม น่าจะไม่นะ เห็นสร้างแบบเนี้ย มันคืออะไรอะอะไรเนี่ย มันต้องถึงพื้นที่อีกนิดนึง ไม่ให้สร้างเป็นชั่วโมงแน่คลิปนี้ ทั้งแหลกอีก ภาพมันสวยอะ
เราจะอยู่ข้างกันในช่วงเวลา
ทำไมผมไม่สามารถวางแบบบน Minecraft แบบเอ็นแบบนี้ได้
ของแซ่บๆแบบนี้ ต้องแย่งกันกิน ถึงจะอร่อย ชาไข่มุกไงครับ น่าจะอร่อยเพราะน้ำมันพรายนะครับ ร้อนไปเลยไหมครับ
ผมไม่ให้ดาวน์โหลดเซิร์ฟ เพราะว่าผมให้ดาวน์โหลดไม่เป็นนั่นแหละเอาง่าย
โทษทีพอดีฉันเทสสายยางอยู่อะ ขัดจังหวะ
แค่ ประมาณนี้แล้วก็เดินมาตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บ เมียงเมียง ฟึมฟึมเมียงเมียง หลายๆคนรู้แล้วแน่เลยอ่ะ แต่ว่าไม่ได้อย่างที่เห็นนะ เห็นว่าผมสร้างอย่างนี้ก็ คือผมต้องเรียกว่าอย่างนี้เดี๋ยวท่านผู้ชมไหมนี่
ทำอย่างไรจะหนีให้พ้นกับดักพิษโควิด -19 ติด ตามจากรายงานของคุณสมจิต นวเครือสุนทรค่ะ
อย่างนี้สิ
ปลายปีที่แล้วมีคำกล่าวระหว่างปาฐกถาพิเศษของนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
ห่างอีกนิดนึงละกัน
แสดงความมั่นใจการขยายตัวทางเศรษฐกิจของไทย หรือ GDP ในปี 2563จะไม่แย่ที่สุดในอาเซียน
ไม่ เรียบร้อย
มาถึงวันนี้เป็นจริงหรือไม่
มันยังสร้างไม่เสร็จอ่ะ
มาดูตัวเลขของแต่ละประเทศกัน
มันก็ต้องอันนี้
จากข้อมูลของธนาคารพัฒนาเอเชีย
เห็นว่าผมสร้างอันนี้ใช่ไหม
ระบุไทยติดลบหนักสุด และเมื่อย้อนดูข้อมูลก่อนโควิด -19 เพื่อนๆในปี 2562แม้อัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจจะไม่ติดลบ
แต่มันอาจจะไม่ใช่ที่ท่านผู้ชมคิดก็ได้นะ ใช่ มั้ง
แต่ก็เติบโตแบบรั้งท้ายอาเซียน และมีแนวโน้มว่าจะเติบโตอยู่ท้ายกระดานอาเซียนในปีนี้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ในร้ายยังมีดีนักเศรษฐศาสตร์หลายคนพูดตรงกันว่าแม้ตัวเลข GDP ของไทยไม่ดี แต่เรายังอยู่ในอันดับประเทศที่น่าลงทุน อย่างไรก็ตามมีหลายเรื่องที่ต้องปรับตัวก่อนเวียดนามจะแซงหน้าไทย
ทำเกินไม่เป็นไรเดี๋ยวไอ้นี่เอง
หากย้อนดูการบริหารเศรษฐกิจ 7 ปีตั้งแต่ 2558 พบว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์ทำงบประมาณแบบขาดดุลมาอย่างต่อเนื่อง
ทุบๆไปเถอะมันรู้สึกอึดอัด ทำไม ทีวีต้องพูดถึงคนนี้ด้วยเนี่ย
ส่งผลต่อการชดเชยการขาดดุล
ท่านผู้ชมไม่ได้ยินใช่ไหม
4.1 ล้านล้านบาท ใช้หนี้เฉลี่ย 58,435 ล้านบาทต่อปี เมื่อนำไปรวมกับหนี้ใหม่ที่กู้มาสู้พิษโควิด -19 วงเงิน 1 ล้านล้านบาท หนี้รวมจะสูงถึง 4.1 ล้านล้านบาท
แค่นี้พอตอบ ไม่มี
ขณะที่หนี้สาธารณะคงค้างณเดือนมกราคมปีนี้
ใช่ท่านผู้ชมเห็นว่าผมสร้าง
อยู่ที่ 8.19 ล้านล้านบาท เป็นหนี้ของรัฐบาลสูงถึง 7.2 ล้านล้านบาท เมื่อตามไปดูแผนการจัดงบประมาณของรัฐบาลพบว่าที่ประชุมครม.เมื่อวันที่ 23 ธันวาคมปีที่แล้ว เห็นชอบแผนการคลังระยะปานกลาง 3 ปี ตั้งแต่ปีงบประมาณ 2565 ถึง 2568 เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจจัดงบขาดดุลต่อเนื่องรวม
เดี๋ยวกอคลิปไปดูนะ
4 ปี จะมีการก่อหนี้เพิ่มเกือบ 2.8 ล้านล้านบาท โดยประมาณการว่าหนี้สาธารณะคงค้างในปี
ประมาณนี้ได้ไหมอะ
2568 จะอยู่ที่ร้อยละ
มันต้องเตี้ยมาหน่อยไหมไม่ต้อง
58.7 ต่อ GDP ใกล้แตะเพดานร้อยละ 60 ต่อ GDP
โอเคประมาณ นี่ประมาณนี้
ที่กำหนดเป็นกรอบความยากไร้ของการหนี้ของรัฐ
สิ่งที่ต้องทำก็คืออย่างนี
อย่างไรก็ตามกูรูด้านเศรษฐกิจยังม้องว่าหากต้องก่อหนี้เพิ่มก็ต้องทำเพื่อฟื้นเศรษฐกิจ แต่สิ่งที่ต้องทำควบคู่ไปด้วยคือหารายได้เพิ่มจากอุตสาหกรรมใหม่
ไม่ทำไม่เอาไม่ชอบ ปึ๊บปึ๊บ มันไม่มีบน YouTube นะแบบนี้ หรือว่ามีก็ไม่รู้อะ คิดเองล้วนๆเลยนะเข้าใจปะอี ไม่ได้ก๊อปเข้ามาเลย แบบนี้แบบนี้แบบนี้ทำมาแบบนี้ แบบ
ความเปราะบางของเศรษฐกิจไทยเกิดจากการ
เหมือนนั่งทำแล้วดู YouTube ไป
เมื่อ
ทำอย่างช้าเลย
ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากการแพร่ระบาด
เล่นบนมือถือแล้วก็ดู
ประเทศไทยจึงยากที่จะผ่านมรสุมนี้
ทำอีกนิดนึงนะมันรู้สึกอึดอัด
เดินหน้าให้ถึงเป้าหมาย คือปรับโครงสร้างการส่งออก ใช้เงินให้ตรงวัตถุประสงค์ คุ้มค่าบนผลประโยชน์ชาติ ท่ามกลางความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจที่อาจเกิดตลอดเวลา
นี่
คิดแบบไม่มีวันหยุด
โอเค
เชื่อว่าคนไทยคงคาดหวัง
งงใช่ไหมผมก็งงเหมือนกัน
แปรวิกฤตเป็นโอกาสพลิกฟื้นเศรษฐกิจไทยได้ โดยไม่ก่อหนี้เกินความจำเป็น
ไม่เอามันรู้สึกไม่ธรรมชาติ
และแน่นอนนะคะว่าที่รัฐบาลเองต้องเตรียมจะกู้เงินอีก 7 แสนล้านบาทก็เป็นเพราะว่าเงินกู้เดิม 1 ล้านล้านบาทได้มีการใช้จ่ายไปจนตอนนี้เนี่ยเหลืออยู่เพียง 16,000 กว่าล้านบาทเท่านั้นก็เลยมีคำถามว่าแล้วงบประมาณเหล่านี้ถูกนำไปใช้จ่ายอย่างไรบ้างนะคะวันนี้ทีมข่าวของเราจะไปเจาะประเด็นเรื่องนี้กันนะคะข้อมูลจากเว็บไซต์ไทยมีของสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติในวันนี้ค่ะสรุปโครงการที่ผ่านการอนุมัติจากครม.ตามแผนการฟื้นฟูและโครงการภายใต้พรกฉุกเฉิน1 ล้านล้านบาท
สิ่งต่อไปที่เราควรทำ เติมตรงนี้ดีกว่า มาเติมตรงนี้แหละ มันจะได้ดูเหมือนพื้นที่มันใช้อย่างประหยัด มั้ง มันรู้สึกแย่จัง
ใน3ส่วนนะคะ1ก็คือแผนงานด้านสาธารณสุข
หรือว่าจะสร้างเป็นในนั้นดิ
วงเงิน 45,000 ล้านบาท
นั่นก็
อนุมัติไปแล้ว 57.4% วงเงิน 24,825 ล้านบาทแต่มีผลเบิกจ่ายเพียงแค่ 5,859 ล้านบาท
เพราะว่านั่นอะมันรู้สึกไม่ดี อ่ะ มาตรงนี้ใช่ไหมก็จะ
หรือคิดเป็น
มาตรงนี้นิดนึง
13.02% ของวงเงินทั้งหมดเท่านั้น
ทำให้ห้องมัน
2 ก็คือแผนงานด้านการเยียวยาเป็นส่วนที่มีการใช้จ่ายรวดเร็วที่สุดจากวงเงินทั้งหมด 600,000 ล้านบาท
อุ๊ย เผลอพูดเผลอใบ้อะ น่าจะ ใบ้ว่าห้องแล้วกันนะ
อนุมัติไปแล้ว 595,853 ล้านบาทเบิกจ่ายแล้ว
เป็นห้องอะไรอีกเรื่องนึงอะ
576,931 ล้านบาทหรือคิดเป็น 96.61% และแผนงานที่ 3 คือด้านการกระตุ้นเศรษฐกิจและสังคม
แต่อาจจะสร้างไม่เหมือนนะแต่ท่านผู้ชมอาจจะเดาผิดหลายๆคนแหละ เพราะว่าสร้างไม่เหมือน
255,000 ล้านบาท
เพราะว่าไม่ได้ดู YouTube ไง
อนุมัติแล้ว 138,113 ล้านบาท
นั่นแหละก็อาจจะไม่เหมือน ดู YouTube จะสร้างง่ายกว่านี้เลย
มีผลเบิกจ่ายอยู่ที่ 66,334 ล้านบาทคิดเป็น
ง่ายกว่านี้เลย นั่นแหละ
18.95% เท่านั้นค่ะขณะที่ในการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคมที่ผ่านมากระทรวงการคลังเสนอตัวเลขโครงการขอใช้จ่ายเงินกู้รวม 287 โครงการวงเงิน
ไม่ มันเท่จริงเชียว
833,475 ล้านบาทคงเหลือเงินกู้
อะไร เท่ตรงไหน
166,525 ล้านบาทเมื่อไปหักลบกับโครงการเยียวยารอบใหม่ของรัฐบาลที่ออกมาในวันที่
แว็บ แว็บ บี
11 พฤษภาคม
วีวีวี
ใช้เงินอีก
วี เปียง
150,000 ล้านบาทจะทำให้มีวงเงินเหลือเพียง
เอ๊ะ เอาของมาไม่พอแฮะ
16,525 ล้านบาท
มันเปลี่ยนกระทันหันเอาของมาไม่พอก็แย่แล้วล่ะ
จากเงินกู้ทั้งหมด 1 ล้านล้านบาทนะคะจึงมีการเสนอแผนกู้เงินใหม่อีก 700,000 ล้านบาท
เพิ่ม เปลี่ยน ไอ้นี่กระทันหันจะทำไม่ทันก็แย่แล้วล่ะ
นี่คือดัชนีกำหนด
ถ้าใครทำทันนี่คือแบบ
คือหนี้สาธารณะของประเทศในขณะนี้
เตรียมของมาถูกต้องทุกอย่างเปลี่ยนกระทันหัน
ณ เดือนมีนาคมนี้อยู่ที่ 8.47 ล้านล้านบาทนะคะหรือคิดเป็น
ตบมือให้เลยอ่ะ
14.28% ของ GDP จากข้อมูลหนี้สาธารณะในปัจจุบันหากมีการออกพรก.กู้เงินอีก 700,000 ล้านบาท คาดว่าหนี้สาธารณะจะพุ่งสูงถึง 9.3 ล้านล้านบาท คิดเป็น 58.56% ของ GDP เกือบจะชนเพดานกรอบวินัยการเงินการคลังที่กำหนดไว้อยู่ที่ 60% ของ GDP นะคะ การกู้เงินมาใช้จ่ายของภาครัฐจึงต้อง
ที่มันห้องมันเล็กมากเลยเดี๋ยวค่อยแก้ในอนาคต
ทำตามความจำเป็น และใช้ได้ตรงจุดอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วภาระการชำระหนี้นั้นก็ตกเป็นของประชาชนนะคะ
แล้วจะวางทำไมเนี่ยตรงเนี้ย
ดูเรื่องตัวเลขเงินกู้ไปแล้วนะครับ มาดูภาพรวมเศรษฐกิจกันบ้างครับคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน
เดี๋ยวนะใน
3 สถาบันหรือกกร
อนาคตจะแก้แล้วกัน ขี้เกียจแล้วตอนเนี้ย
ปรับลด GDP ลงอีกครั้งจากเดิมที่ตั้งไว้ 1.5% ถึง
เปลี่ยน
3% ลดลงเหลือ 0.5 ถึง 2% พร้อมกับเสนอ
อนาคตเดี๋ยวทำให้อัน
4 มาตรการเร่งด่วนฟื้นเศรษฐกิจไทยครับ
เนี่ยมันยาวขึ้นใช่
เป็นมติที่ประชุมประจำเดือนพฤษภาคมของคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน
เดี๋ยวค่อยละกัน
3 สถาบันหรือกกรประกอบด้วย สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สภาหอการค้าแห่งประเทศไทย และสมาคมธนาคารไทย
ใช่ไหมท่านผู้ชม
ที่เห็นว่าการระบาดโควิด -19 รอบใหม่ที่เกิดขึ้นมีแนวโน้มรุนแรง
ทำอะไรก็ไม่รู้
และส่งผลให้ภาวะเศรษฐกิจไทยฟื้นตัวช้ากว่าเดิม
ออกมาเป็นรูปเป็นร่างไม้ไม้อะเละ
กระทบต่อการจ้างงานและกำลังซื้อในไตรมาส 2 และไตรมาส
เอ้ยแต่
3 เป็นอย่างมาก
หลายๆคนรู้แล้วใช่ไหม
กกรจึงปรับกรอบประมาณการเศรษฐกิจปีนี้ใหม่จากเดิมเดือนเมษายนคาดว่าอัตราการเติบโตของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศหรือ GDP
เนี่ยลุ้นให้ท่านผู้ชมรู้ไว้เนี่ย พิมพ์ให้ถูกเลยเด้อ
จากขยายตัว 1.5% ถึง 3% ให้เป็นขยายตัวเพียง 0.5% ถึง 2% ขณะที่การส่งออกมีแนวโน้มเศรษฐกิจโลกเริ่มฟื้นตัว
นี่ เนี่ย
จากโต 4.5% เป็น 5-7%
นี่
ขณะที่เงินเฟ้อ
มันจะมีพอไหมช่างเถอะ นี่
ที่จะ
ฮัน
เศรษฐกิจไทยจะฟื้นขึ้นในปีนี้และปีหน้า
อะไรมันจะเท่ขนาดนี้
จะกลับมาฟื้นตัวได้ต่อเนื่อง จึงเสนอรัฐบาลเสนอ 4เร่งที่
รู้หรือยัง
1 เร่งฉีดวัคซีนให้ได้ตามเป้าหมาย โดยเฉพาะพื้นที่ยุทธศาสตร์การท่องเที่ยว
อ่ะเนี่ย ข้างใน
เร่งที่ 2 เร่งผลักดันพระราชกำหนดหรือ
ให้เราเฉยๆนะไม่ได้ให้อะไรตอบแทน
ธุรกิจ
นี่
รวมถึงเร่งที่ 3 เร่งช่วยเหลือ
ถ้าใครเขียนถูกผมจะเขียนถูกผมจะเขียนว่าถูกข้างล่าง
โดยจะเป็น
ของคอมเมนต์นะ
ยกเลิกวงเงิน
ของคอมเมนต์นั้น
มกราคม
ใครเขียนถูกอ่ะ ใช่มันก็น่าจะมีหลายๆคนเขียนถูกใช่ไหม
เพิ่มวงเงิน 5,000 บาท เป็น
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
เพื่อให้มีเม็ดเงินสะพัดกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นจาก 90,000 ล้านบาทเป็น 180,000 ล้านบาท
โอเค มา
เร่งสุดท้ายเร่ง
เท่จริงเชียว
ให้ประชาชนที่มีกำลังซื้อ
มา
มีเงินออมดึง
ส่วนใครเขียนผิดผมก็จะทำการเขียนว่าผิดเอาไว้นะ
นำรายจ่ายจาก
แค่นั้นแหละ
เงิน 50,000 บาทต่อ
ขอ ถ้าใครถือถึงตรงนั้นเนี่ย ขอขอบคุณใน ขอขอบคุณมากเลยนะถ้าใครดูถึงตรงนี้ ถ้าแบบไม่กอด้วยนะ โอเค จะขอขอบคุณมากเลยล่ะ ส่วนคลิปนี้ให้เราถูกเดี๋ยวผมจะไปตอบให้ ใครเดาผิดก็ช่าง ก็จะตอบว่าผิดนะ ใช่ ขนาดนี้ถ้าใครไม่รู้นี่คือ ทำไมมันเหมือนที่ไม่ได้พิมพ์ไว้ใน แต่ที่รู้น่าจะไม่ใช่สิ่งที่เด็กไม่ชอบ ประมาณนั้นอะนะมันก็ไม่ชอบนี่ ประมาณนี้แล้วกันปิดคลิป มา ว้ายกลัวฟ้าผ่าเกมนี้จังเลย กลัวมีเทพทอมาผ่า มันไม่มีเทพทอด้วย อ่ะขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังจนมาถึงตรงนี้ ขอบคุณมากเลยนะใครชอบก็ต้องกดไลค์นะกดแชร์กด subscribe ด้วยนะ ถ้าใครยังไม่ได้กดนะ ซึ่ง ทำไมคลิป Stick War พะ 2v2 อันแรกมันปล่อยไปแล้วทำไมยอดวิวมันดีจังเลย ปิดคลิปไม่อยากบนขี้เกียจ ก่อนไป ตกแต่งแป๊บนึง เมีย เป็นไง แท้เปล่า ฟึบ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  ฟึบฟึบฟึบ วาย ฟึบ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 ฮันนะ ฟึบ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  ฮันน่ะ เอาแบบนี้กันเทดิ ไม่เทอะไม่เทอะ
ได้รับผลกระทบแทบไม่แตกต่างกัน แต่ว่าวันนี้
แบบนี้เนี่ยแหละดีแล้วโห
นะคะเป็นพ่อค้าที่เคยขายหนัง
ฮันน่ามันจะได้เหมือนห้องเนาะ เราทำให้ตรงนี้มันสมบูรณ์แบบกัน เอาให้มันสุดละละกัน29ใช่ไหม2 2
สหรัฐอเมริกาเลยไม่ธรรมดาจริงๆนะคะนายวัฒนาสมลิ้มค่ะที่เป็นผู้สืบทอดภูมิปัญญาการทำหนังเค็มหรือหนังควายเค็มอยู่ที่จังหวัดนคร
ฟึบฟึบ ฟึบฟึบ
ในช่วงโควิด -19 นะคะ
ฟึบ ฟึบ
อาชีพทำหนังเค็มที่เป็นกิจการของครอบครัวมากว่า
ฟึบ
30 ปีจากต้นตำรับพื้นบ้านจนพัฒนาเป็นหนังเค็มหลายรูปแบบที่
ยังปะ เรียบร้อย แค่นี้ละค่ะแค่พูดเป็ดกลับเป็นคลิปอีกรอบหนึ่งดีไหมเนี่ยช่างมันเถอะครับใช่ เพลียจังเลย
ที่ก่อนจะรับประทานต้องนำไปเผาไฟแล้วทุบ
ได้นะในอนาคตแล้วกัน ชั่วคราวชั่วคราว แต่มีให้เดาอีกแน่นอนว่าต้องทำอะไรใช่ ตรงนี้จะต้องมีให้เดาแน่นอนครับผมบอกนะ ไปปิดคลิปก็จะปิดรอบกี่นาทีแล้วเนี่ย19 นาที